สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมารีวิวรถเทรลเลอร์บรรทุกรถเกี่ยวนะครับ เชิญเชิญชมได้เลยครับ คันนี้จะเป็นทรงที่วัยรุ่นชอบนะครับ ทรงคล้ายๆพวก เอส เจ็ดร้อย คันนี้ลูกค้าสั่งด่วนครับ ไม่ได้ต่อไม่ได้ถ่ายตอนขั้นตอนการทำเลย คันนี้ไม่ใช่แท่นเตี้ยนะครับ แต่ว่าทำให้มันเตี้ยได้ ทรงกำลังสวยครับคันนี้ บันไดจะเป็นเหล็กรางนะครับ เหล็กรางหน้าสี่ประกบ แล้วก็เชื่อมเต็ม ของเราทำจบทุกอย่างนะครับ รวมปั๊มไฮดรอลิกกระบอกไฮดรอลิก ต่อให้ครบ พร้อมใช้งานได้เลย ถ้าลูกค้าสนใจต่อก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ หรือว่าสนใจต่อเฉพาะบันไดก็สามารถทำได้นะครับ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ คันนี้ความยาวจะอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ ความยาวของกระบะบรรทุก มาดูการทดสอบระบบหางกันครับ
เอาเลย
ระบบไฮดรอลิก ทรงสวยครับคันนี้
เอาลงไหมเนี่ย
เดี๋ยวดูตอนเอาลง
เออ
บันไดเป็นเหล็กรางหน้าสี่นะครับ เหล็กรางน้ำหน้าสี่ประกบกันเชื่อมเต็ม
เอาขึ้น
มาดูกระบอกและระบบการทำงานครับ
ขึ้นเลย
กระบอกเป็นกระบอกใหม่นะครับ
เอาคืน
กระบอกดันหน้ารถไถฟอร์ด แกนใหญ่ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ